สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาเพื่อนมาแกงขี้เหล็กนะคะ อันนี้เราก็ เคี่ยว กะทิกับพริกแกงนะคะ ที่แกงเผ็ดเราเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เราก็ผ่านขั้นตอนการเคี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ขี้เหล็กค่ะใส่ลงไป อันนี้เราได้ขี้เหล็กอ่อนมากเลยนะคะ เราจะแกงกับ หมูสามชั้นสไลด์แล้วก็กระเพาะปลาค่ะ แล้วก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้แบบนี้ เราทำกินเองค่ะ แกงกันแบบอร่อยกะทิแบบมันๆเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลของเรามันเป็นก้อนกว่าจะละลายก็นาน นี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอา หมูสามชั้นสไลด์ของเราใส่ลงไปด้วย กระเพาะปลาไว้ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ากระเพาะปลาเขานิ่มมากแล้ว แช่น้ำไว้ เร่งไฟเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่หางกะทิ กะทินี่เราก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ ครึ่งโล สี่สิบบาท ก็จะแยกหัวแยกหางให้นะคะ ถ้าซื้อที่ตลาด ก็ใส่ลงไปเลยที่หางค่ะ ก็เหลือแล้วก็เอาไว้เติมทีหลัง เร่งไฟค่ะ อุ้ยน่ากิน เสร็จแล้วเราก็จะมาเติม ผงชูรส น้ำปลา เครื่องปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เอาให้ถูกปากเราค่ะ ทำทานค่ะ ผงชูรสสักสามช้อน น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ชิมด้วยนะคะ เติมไปชิมไปเลยค่ะ เติมให้ถูกปากเราเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็รอต้ม หมูให้สุก แล้วค่อยชิมค่ะว่ารสชาติได้ไหมรอให้น้ำตาลละลายด้วยน้ำตาลของเราเป็นน้ำตาล อ่า เขาเรียกน้ำตาลมะพร้าวค่ะมันเป็นก้อน ถ้าซื้อแบบนิ่มๆมาก็ดีเหมือนกันนะคะละลายเร็วดี โอเคค่ะ เดี๋ยวรอรอสักครู่ ค่ะช่วงนี้เราก็ ใส่กระเพาะปลาลงไปเลยค่ะ ถ้าน้ำข้นไปเราก็ใส่หางกะทิลงไปเพิ่มนะคะ น่าจะใส่หางกะทิลงไปอีกสักนิดหน่อยเพราะว่ากระเพาะปลาเขาก็จะดูดน้ำ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ อย่าลืมชิมนะคะเพื่อนๆเอาให้ถูกปากเราค่ะ แกงกะทิก็หวานมันนะคะประมาณนี้เลย นี่อันนี้ทำทานนะคะเนี่ยไม่ได้ทำขาย ใหญ่ไปใหญ่ไป ค่ะเสร็จแล้วเราก็ รอให้มันเดือดแรงๆอีกสักหน่อยหนึ่งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเราจะไปใส่หม้อค่ะ เสร็จแล้วนะคะหน้าตา แกงขี้เหล็ก ของเราค่ะ ใส่หมูสามชั้นสไลด์ใส่กระเพาะปลาค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ แกงขี้เหล็กเมนูที่เราชอบทาน เป็นเมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะมันไม่ยากอย่างที่คิดค่ะโอเคค่ะ